สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันอังคารนะครับตรงกับวันพระขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขกับการทำงานส่วนท่านใดกำลังเดินทางนะครับช่วงนี้เสร็จสิ้น เทศกาลสงกรานต์นะครับไม่ว่าท่านจะเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครหรือเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครตามจังหวัดต่างๆนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เกศบัวตูมกรุเก่า เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับทุกคลิปผมจะย้ำเสมอ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ มองตรงๆโดยรวมลงไปนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่เปิดออกนะครับองค์นี้ได้ทำการลงรักดำมาก่อนลงกรุนะครับเราจะสังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับ บางๆนี่โรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับส่วนเนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวนะครับจะแกล่งแก่ปูนเปลือกหอยสุกส่วนพิมพ์ทรงองค์พระองค์นี้นะครับคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะเรียวบางอ่อนช้อยสวยงามส่วนองค์พระนะครับมองลงไปที่พระเกศนะครับจะเป็นเกศบัวตูมนะครับส่วนปลายนี่ก็จะยาวจรดซุ้มนะครับพระพักนี่น่าจะเป็นพระพักรูปไข่นะครับใบหูทั้งสองข้างนี่เป็นหูบายสีนะครับส่วนลำคอนะครับมองตรงๆนะครับเราจะสังเกตเห็นลำคอนี่จะขึ้นเป็นป้องยาวลงมาเลยนะครับหัวไหล่ทั้งสองข้างนี่ก็จะตั้งฉากส่วนการทิ้งตัวของลำแขนนะครับสังเกตลำแขนทั้งสองข้างนะครับจะทิ้งลงมาตรงๆแล้วก็จะหักข้อศอกนะครับมองตรงๆลงไปที่หน้าอกนะครับ ด้านข้างนี้ตะแคงดูเราจะสังเกตเห็นเส้นจีวรใต้รักแร้นะครับหน้าอกนี่ก็จะเป็นอกล่องส่วนหน้าแข้งนี่จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันขัดสมาธิขวาทับซ้ายนะครับเส้นแซมใต้ฐานนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับส่วนฐานทั้ง3ชั้นก็เช่นเดียวกันนะครับคมสันเด่นชัดเจนตะแคงดูเราจะสังเกตเห็นใบหูนะครับ จะเป็นหูบายสีทั้งสองข้างเลยนะครับพระเกศนี่ชัดเจนนะครับจะยาวจะเป็นเกศบัวตูมยาวจรดซุ้มนะครับ สังเกตเห็นร่องรอยหลุดกระเทาะร่อนออกของยางรักนะครับ ด้านข้าง สังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านข้างนะครับรอยแตกรอยแยกคราบลักดำนะครับฝังตัวแน่นโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างเลยนะครับเราจะสังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวเช่นเดียวกันนะครับส่วนด้านหลังนี่พื้นผิวพระนี่เปิดออกนะครับเราจะสังเกตเห็นคราบยางรักดำนะครับ โรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวส่วนคราบขี้กุขาวๆเทาๆนะครับลอยตัวอยู่บนพื้นผิวของยางรักดำนะครับพื้นผิวพระนี่ด้านหลังนี่ก็จะยู่จะย่น ส่วนเนื้อหาวนะก็จะออกขาวจะแกร่งนะครับมองดูแล้ว หนึกนุ่มนะครับเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่โรยตัวกระแจกกระจายบางๆทั่วพื้นผิวขององค์พระ ส่วนด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับคราบยางรักดำนี่ฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมอยู่ในรอยแตกลานนะครับเกตเห็นคราบขี้กรุก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวบางๆกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวของยางรักนะครับแต่แคงดูด้านข้างนี้องค์พระนี่ก็จะลึกเลยนะครับ ส่วนด้านบนนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับยางรักดำนี่โรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวคราบขี้กรุก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวบนพื้นผิวของยางรักดำนะครับ ด้านหน้า ส่วนด้านล่าง นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับคราบยางรักดำนี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับคราบขี้กรุ บางๆกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเราก็ จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกนะครับคราบยางรักนะครับฝังตัวแน่นเลยนะครับคราบขี้กรุบางๆโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิว ส่วนพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับสังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับใบหูทั้งสองข้างนี่จะเป็นหูบายสีนะครับสังเกตเห็นนะครับ ส่วนพระเกศนี่จะเป็นเกศบัวตูมนะครับจะเรียวยาวแทงจรดซุ้ม สังเกตเห็นนะครับเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะเรียวบางอ่อนช้อยสวยงาม เม็ดมวลสารนะครับเม็ดเล็กๆนะครับ โรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวของซุ้มครอบแก้วนะครับทางช่องเบญจวรรณเราต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับถูกบ้างผิดบ้างนะครับหรือจะเป็นการลงกล้องนะครับชัดบ้างเบลอบ้างนะครับผมต้องกราบขออภัยนะครับสังเกตเห็นหน้าอกนะครับจะเป็นอกร่องนะครับตะแคงดูด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นเส้นจีวรใต้รักแร้นะครับการทิ้งตัวของลำแขนนี่จะทิ้งลงมาตรงๆแล้วก็จะหักศอกนะครับ ส่วนหน้าแข้งนี้จะเป็นหน้าแข้งขวาทับซ้ายนะครับเส้นแซมใต้ฐานทั้งสองเส้นนี้คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับสังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับโรยตัวบางๆกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับส่วนเนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาว จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับทางช่องเบญจวรรณเราต้อง กราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ทุกคอมเมนต์นะครับทางช่องทาง YouTube นะครับผมมีเวลาว่างแล้วผมจะเข้าไปตอบให้นะครับเห็นนะครับ คราบยางรักดำนี่ฝังตัวแน่น อยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมเลยนะครับคราบขี้กรุนี่ โรยตัวบางๆอยู่บนพื้นผิวของยางรักดำนะครับ เห็นนะครับผมไล่ เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับลองไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ มีกลุ่มมีเพจนะครับใน Facebook นะครับมีครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับออกมาให้แนวทางนี้ไม่แตกต่างกับผมเท่าไหร่นะครับโลกโซเชียลของเราเปิดกว้างนะครับ สังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์นะครับจะปลิ้นออกมาด้านหน้าเลยนะครับ คราบลักดำนี่ฝังตัวแน่นนะครับคราบขี้กุนี่จะโรยตัวบางๆนะครับบนยางรักดำนะครับสังเกตดีๆนะครับเม็ดมวลสารนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ด้านหลัง คราบยางรักนี่ยังฝังตัวแน่นเลยนะครับสังเกตเห็นคราบยางรักนะครับจะยู่จะย่นนะครับด้านหลังนี่สภาพล้างมาแบบไม่ช้ำเท่าไหร่นะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ จะย่นนะครับเนื้อหานี่ก็จะแกร่ง แก่ปูนเปลือกหอยนะครับ เห็นนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ สังเกตเห็นคราบยางรักนะครับ คราบขี้กุนี่โรยตัวบางๆทั่วพื้นผิวของยางรักดำนะครับ ด้านหน้า โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขกับการทำงาน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางนะครับขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับทุกๆท่าน